สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ PeeMovieDisc MylifeForever นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว DVD Concert ตำนานมือขวาไมโคร Put the Right Hand in the Right Concert นะครับ รูปหน้าปกก็จะมีพี่ๆวงไมโครนะครับ มีพี่หนุ่ย พี่อ้วน พี่บอย พี่กบ พี่ออสแล้วก็พี่ปูนะครับ หน้าปกจะเป็นตำนานมือขวาไมโครนะครับ Put the Right Hand in the Right Concert เล่นไปเมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ณ Impact Arena เมืองทองธานี ศิลปินรับเชิญมีคุณแหวนธิติมานะครับ แล้วก็ปามี่นะครับ โบนัสพิเศษก็จะมี Special Guest ป๊อตโมเดิร์นด็อกรวมสุดยอดภาพไมโครบนเวทีคอนเสิร์ต แล้วก็วิดีโอคลิปเบื้องหลังคอนเสิร์ตตำนานมือขวาไมโครนะครับ มาดูข้างบนมุมซ้ายจะเป็นรูปตัว G บันทึกการแสดงสด อันนี้จะเป็น DVD คอนเสิร์ตนะครับ เป็นรูปสปอตไลท์พื้นหลังสีทองหน่อยนะครับ นี่เป็นโลโก้ Home Concert Home Use Only นะครับ มี Power Color All Dolby Digital DVD เก้า ห้าจุดหนึ่ง จี เอ็ม Grammy Grammy Mix เอ็ม จี เอ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สันปกเป็นสีเทานะครับคริสตศักราช สองพันสี่ DVD Concert อันนี้เหมือนกันนะครับ ตำนานมือขวาไมโคร Put Your Right Hand in the Right Concert นะครับ อันนี้เหมือนรูปปกหน้านะครับ อันนี้ก็คือเลขรหัสแผ่นกับเดือนปีที่จำหน่ายนะครับ ส่วนหลังปกก็มีรายชื่อเพลงประมาณนี้นะครับ มี Special Guest ด้วยหรือ Special Track หรือ bonus track นะครับ นี่เป็นรูปภาพตอนชมคอนเสิร์ตอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จะจำหน่ายโดย จี เอ็ม Grammy ทั้งหมด ตอนนี้เป็น จี เอ็ม Music แล้ว อันนี้เป็นลายเซ็นผู้บริหาร Grammy นะครับ DVD คอนเสิร์ตสงวนลิขสิทธิ์กุมภาพันธ์ปี สี่สิบเจ็ด Total Run Time หนึ่งร้อยห้าสิบ min นะครับ Sold Today ปิดไปแล้วนะครับ ผลิต สิบห้า มกราคมปี สี่สิบเจ็ด วันวางจำหน่าย สาม กุมภาพันธ์ปี สี่สิบเจ็ด นะครับ วิธีใช้เพื่อดูและฟังจำนวน สามสิบ เพลง Power Color All Dolby Digital DVD Video นะครับ นี่ก็คือบาร์โค้ด นี่ก็คือใบอนุญาต DVD คอนเสิร์ตตำนานมือขวาไมโครนะครับ บริษัท จี เอ็ม Grammy จำกัดมหาชน กทสองเก้าสองหกเก้าสี่ทับสี่หกผู้รับรองสำเนานะครับ อันนี้กรุงเทพยังเป็นหมึกสีดำอยู่นะครับ มีเว็บของ จี เอ็ม Grammy นะครับ โอเค รูปตัวแผ่นก็จะมีนี่ครับ วงไมโครทั้งหมดแล้วก็ตำนานมือขวาไมโคร Put the Right Hand in the Right Concert นะครับ นี่คือวันที่เล่นนะครับ กับสถานที่เขาเล่น นี่มีด้วยนะครับ Power Color All Dolby Digital DVD เก้า ห้าจุดหนึ่ง เอ็ม จี เอ เลขรหัสแผ่นกับเลขใบอนุญาตแล้วก็ Home Use Only แล้วก็มีน่าจะเป็นคำเตือนสิ่งบันทึกเสียงนะครับ รวมกับ Copyright Stamp ด้วยนะครับ สภาพแผ่นก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือผู้ที่มีส่วนร่วมในการทำคอนเสิร์ตว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีไมโครขอบคุณด้วยนะครับ นี่ก็มีไมโครแทงข้างล่างนี้ก็มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับ มีบทกำหนดโทษตามกฎหมายด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วสำหรับการ Review DVD Concert ตำนานมือขวาไมโครนะครับ Put the Right Hand in the Right Concert นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง PeeMovieDisc MylifeForever ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ